สำหรับตัวเขาเอง ถ้ามองจากมุมของเขา คนคนหนึ่งเนี่ยเขามองว่าความเสี่ยงในชีวิตรอบๆตัวเขาก็ได้ ถ้าจะให้จับต้องได้อาจจะพูดง่ายๆเลยเดินทางไปทำงานอาจจะเป็นความเสี่ยงเรื่องการสมมติต้องนั่งมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า การเดินข้ามถนนหรือเปล่าเป็นต้นใช่ไหมคะ หรือว่าความเสี่ยงคือในขณะนี้อาจจะเป็นเรื่องของโควิดเนาะ เรื่องของการที่ต้องมี human contact กับคนอื่นๆหรือเปล่า คือคิดถึง ชีวิตประจำวันเลยค่ะ ง่ายๆ ทำโครงการวิจัยอยู่แล้วที่ชื่อว่า Beyond Growth นะคะ เป้าหมายใหม่ลดเสี่ยงเพิ่มสุข อันนี้เนี่ยเป็นโครงการวิจัยที่เราทำรายงานเรื่องความเสี่ยงความสุขทั้ง 10 บทด้วยกัน ซึ่ง 10 บทนี้ก็จะเป็นเรื่องของใกล้ตัวอยู่ทุกวัน หรืออาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยประสบอยู่แล้วแหละอย่างเช่นน้ำท่วม น้ำแล้ง ไฟป่านะคะ เรื่องของอุบัติเหตุทางถนน หรือว่าฝุ่นควันและมลภาวะ ส่วนเรื่องของความสุขเราก็จะดูเรื่องของความสุขของเชิงโครงสร้างกับเชิงคุณค่าหมายถึงอะไร หมายถึงว่า คนไทยเนี่ยมีความสุขตอนนี้อยู่ในระดับไหน แตกต่างกันไหมในแต่ละจังหวัดนะคะ ระดับของความสุขคืออะไร แล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมการเข้าถึงสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆนะคะ การเดินทางการใช้เวลาในชีวิต หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆว่าเข้าถึงสิ่งแวดล้อมได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้มันจะเป็นตัวตั้งต้นของงานวิจัย แต่ภาพที่ส่งเข้ามาเนี่ยค่ะมันน่าจะมาบวกกัน หรือว่ามาแมทช์กันได้กับตัวงานวิจัยที่ทำอยู่แล้วว่าอ๋อสิ่งที่ประชาชนคิดเนี่ยมันมา fit in อยู่ในกรอบประเด็นการศึกษาไหนนะคะ มันก็จะเป็นการเชื่อมงานวิจัยที่เป็นเชิงทั้ง quantitative qualitative เข้าด้วยกัน ในงานวิจัยเนี่ยเราตั้งใจที่จะพูดหรือตั้งคำถามใหม่เกี่ยวกับความเสี่ยงกับสุขจากทัศนคตินะคะหรือ perception เลยแหละของคนไทย มันจะมีเรื่องของการให้คุณค่าแล้วก็ตีความหมายเนี่ยค่ะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนยิ่งเราได้ยินเสียงเขาเยอะขนาดไหนมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเราสามารถพูดถึงนโยบายที่ฟังเสียงของประชาชนแล้วจริงๆค่ะ มันก็คือเรื่องของการที่เราตั้งใจที่จะพูดในสิ่งที่คิดว่าเราพูดไปแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนไม่ต้องประเทศก็ได้นะ มันเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าคำว่าเปลี่ยนแปลงหรือคุณค่าในการที่คนเลือกที่จะสะท้อนความเห็นตัวเองออกมาเนี่ยค่ะ เรามองว่าเราอยากให้สะท้อนในระดับที่ สร้างความสัมพันธ์กับบริบทในสังคมทุกระดับ